เรียกว่าผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสมาให้ค่อนข้างเยอะในปีนี้เลยก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ
ทำไมตัดสินใจว่ากลับมาทำเริ่มกลับมาลุยงานการเพิ่มขึ้นอีกอะ
คือจริงๆแล้วว่าเหมือนกับว่าบทละครที่เข้ามาหรือว่างานที่เข้ามาเราค่อนข้างที่จะถูกใจมากๆอะไรเงี้ยก็เลยรับรับที่อยากที่จะทำค่ะ
คือหรือว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้เฟดแต่ว่าเราไม่ได้หยุดงานวันอื่นถ้าเราเปลี่ยนทำงานอย่างอื่นหรือว่า
ก็ไปทำธุรกิจบ้างไปหานู่นหานี่ทำอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับมา <laughs> ยืนอยู่ในจุดที่เราทำสิ่งที่เราทำแล้วเราโอเคที่สุดค่ะ
ตอนนี้ชีวิต work life balance ดีขึ้นไหมครับสำหรับปันปัน
work life balance ช่วงนี้ work work balance สิค่ะโอเคก็คือบอกว่าช่วงนี้ถ่ายละครออกกองไงก็อาทิตย์ละสามสี่วันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีทำนู่นทำนี่ของตัวเองอะไรเงี้ยก็คือเจ็ดวันอันตรายค่ะช่วงนี้หนูหาอะไรทำทุกวันตลอดเวลาเลยแน่นทุกวันเลยค่ะ
โฟกัสใหญ่ๆของชีวิตตอนนี้คือเรื่องอะไรครับปันปัน
ตอนนี้เลยนะคะเอาตรงๆเลยก็คือหนูถ่ายซีรีส์อยู่ตอนนี้ค่ะใช่ถ่ายถ่ายซีรีส์อยู่แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะกินเวลาค่อนข้างเยอะหมายถึงอาทิตย์ละสี่วันแล้วก็ต้องไปต่างจังหวัดแล้วก็เป็นบทที่ค่อนข้างแบบโหดอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบลงแรงกับมัน ค่ะใช
ความรักเป็นไงบ้างครับ
่ ความรักก็โอเคเรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าไม่ได้ปักหลักอะไรก็คือเรื่อยๆตอนนี้
ทำไมใช้คำว่าเรื่อย
ใช่ ก็เรื่อยๆหมายถึงว่ายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปักหลักมีใครแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่มีเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเรื่อยๆ
ๆที่มีที่มีเรื่องที่ให้คนคุยเหรอหรือยังไง
ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าจะต้องมาเปิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้อยากจะเปิดอะไรเท่าไหร่
เราพักเหรอหรือว่าเราพักเราพักเลยเราพักเรื่องความรักแบบไม่โฟกัสปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติ
ไม่ได้เกี่ยวว่าไม่โฟกัสเรียกว่าจะมาก็มาดีกว่าเพราะว่าหลังจากที่หนูเลิกไปก็เกือบปีแล้วจริงๆก็นานแล้วนะคะ ใช่แล้วก็เรียกว่าให้มัน flow ไปตามธรรมชาติดีกว่าแล้วหนูก็พูดเลยว่าช่วงนี้หนูยุ่งจริงๆหมายถึงเดือนเดือนสองเดือนที่ผ่านมาคือแบบแน่นมากๆเลยค่ะใช่
mindset เรื่องความรักเปลี่ยนไปไหมสำหรับตัวปันปัน
โอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะมากเลย mindset ก็คือ เราแรกๆตอนที่เราเลิกใหม่ๆอ่ะพูดเลยว่าพอเราโสดปุ๊บเราเหงาเราจะแบบรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะพยายามที่จะแบบอยากจะโฟกัสเรื่องตรงนี้ทำไมมันเหงาจังทำไมเราไม่มีใครทำไมอย่างงู้นงี้แต่ว่าตอนนี้ค่ะพอผ่านมาสักพักนึงแล้วเหมือนกับว่าเราเริ่มรู้จักตัวเองเราเริ่มได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองกับเพื่อนกับคนรอบๆตัวมากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเจอ balance ว่ามันไม่มีเราก็ไม่เป็นไรเราอยู่ของเราได้ค่ะใช้มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ
แปลว่าชีวิตโสดของเราคือ happy ชอบเลย
happy ค่ะ happy มากค่ะ work แบบ balance สุดๆ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะวันนี้ที่ผมพูดคุยกันเรื่องดอกไม้ช่อโต
อืมอืม
เขาสงสัยว่าเจ้าของเป็นของใคร
ดอกไม้สวยไหมคะ
เออสวยมาก
สวย
ใหญ่ไหมคะ
มาก
ใหญ่มาก
เพราะงั้นมันก็เหมาะสมที่จะอยู่หน้า feed ของเราค่ะแล้วก็เอาดอกไม้มาถ่ายรูปลง feed ค่ะ
มันเกิดมีการเชื่อมโยงไปถึงแบบอีกคนนึงซึ่งเขาออกมาพูดแล้วก็คือคุณฟอสนั่นเอง
ไม่ใช่คือคือวันก่อนวาเลนไทน์นั้นนะมีการไปถ่ายไปยิมกันแล้วก็ไปถ่ายคอนเทนต์ด้วยกัน คนก็เลยอาจจะมาเชื่อมโยงสองคนว่า พอปันปันโสด พอฟอสโสดปุ๊บ คนโสดสองคนอยู่ด้วยกันจะต้องจิ้นกันแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันปกติค่ะ แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยมันมีข่าวนะมีอะไร อืม
แต่ว่าเราก็ยืนยันว่าไม่ใช่ของฟอสแน่นอน
ไม่ไม่ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนกันจริงๆ
เรารู้จักกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ถือว่าก็รู้จักกันดีนะคะหมายถึงว่า hang out กันบ่อยแล้วก็คุยกันบ่อยหมายถึงว่าคุยกันเป็นเพื่อนกันแล้วถูกคอกัน ใช่
ให้มันปันผม
ฮะ
อร่อย
อ๋ออ๋ออ๋อคุยกันแล้วถูกคอกันค่ะ เป็นเพื่อนกันค่ะ
เราก็ยืนยันกับชาวเน็ตที่เขาสำหรับฟอสเขาก็บอกว่าประมาณว่าเออจินตนาการกันไปเองนู่นนี่นั่นแบบนี้อย่างนี้ยังไงอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงกับสัมภาษณ์
คือคือปันเข้าใจแหละว่าทุกคนอาจจะเชื่อมโยงกันได้ไงคะคนโสดสองคนอยู่ด้วยกันนะเนาะก็แบบจะมีการจับจิ้นกันอายุใกล้กันด้วยทำงานในวงการคล้ายๆกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ต้องพูดได้เลยว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆ ใช่
เมื่อเมื่อฟอสไม่ใช่เจ้าของช่อดอกไม้แล้วใครคะเจ้าของดอกไม้เอออาถามแล้ว
<laughs> ถามตรงขนาดนี้ เดี๋ยวหนูตอบใน inbox นะคะ
อ่า
<laughs> ทักมาถามได้ค่ะ
ตัวย่อได้ไหมตัวย่อหรือว่า
ไม่มียังไม่มีตัวย่อเดี๋ยว ถ้ามั่นใจหรือการันตีอะไรเมื่อไหร่ได้รู้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนที่ปิดเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ใช่แต่ว่าเราก็อยากจะให้มันแน่ใจจริง ๆ แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างก็จะเปิดเผยเองค่ะ
ความมั่นใจมันจะมาตอนไหนครับปันว่าเออคือใช่นี่แหละ
นั่นสิ
อืม
คือคนนี้
ต้องใช้เวลานะคะ อย่างความอย่างเรื่องอะไรแบบเนี้ยหนูว่า เดี๋ยวนี้สื่อมันมันมาไวไปไวด้วยเนาะเราไม่ได้อยากจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเจอคนนู้นคบคนนี้เลิกคนนั้นอะไรเงี้ยเพราะงั้นแล้วหนูไม่ได้เป็นคนที่โซเชียลจ๋าขนาดนั้นในเรื่องนี้ด้วยหนูก็จะมี privacy ของตัวเองมากประมาณนึงในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า confirm แล้วทุกอย่างโอเค ผ่านไปได้ด้วยดีพ่อแม่ลงตัวทุกอย่างลงตัวยังไง ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วค่ะ
ทุกวันนี้พ่อแม่ปล่อยยังหรือยังห่วงอยู่
พ่อแม่ยังไงก็ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าหนูเป็นลูกสาวคนเล็กด้วยยังไงเขาต้องห่วงอยู่แล้วว่าหนูจะไปทำงานที่ไหนเจอใคร ทำอะไรในวันๆเนี้ยเขาเขารู้หมดอยู่แล้วค่ะวันนี้พ่อก็มาค่ะ ใช่
จริงเหรอยังพ่อยังตามอยู่
ใช่ ไม่ได้ตามแต่หมายถึงว่าหนูก็บอกเขาว่าวันนี้มีงานที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าให้พ่อไปไหม มาอยากมาเป็นกำลังใจให้เราเราก็บอกว่ามาเลยมาเลย ถ้ายิ่งพ่อมาเราอยู่บนเวทีเราเห็นพ่ออยู่เราก็แบบอุ่นใจสบายใจแล้วมีคนมา support มีคนที่เรารักมากๆมา support อย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เขาห่วงเรื่องอะไรที่สุดตอนนั้น
หนูว่าจริงๆพ่อหนูค่อนข้างที่จะปล่อยมาก แล้วก็แทบไม่ได้ห่วงเรื่องอะไรแล้วค่ะ เหมือนเขารู้ว่าเราสามารถที่จะจัดการชีวิตตัวเองได้ประมาณนึงแล้วเราก็มีวุฒิภาวะในการตัดสินใจ ชีวิตของเราแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นห่วงแบบห่างๆอย่างเงี้ยแต่ไม่จะไม่ได้มาจู้จี้ชีวิตเราอะไรเท่าไหร่
ถามบ้างไหมฮะเรื่องคู่ครองอะไรอย่างเงี้ย
ถามค่ะถามแต่ว่าส่วนใหญ่คุณพ่อความเป็นพ่อเนาะผู้ชายอะเนาะเขาก็จะแบบไม่ได้มาจี้อะไรมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีอะไรเราจะบอกเขาปรึกษาเขาว่าเขาก็ยินดีที่จะรับฟังยินดีที่จะให้คำปรึกษากับเรา
การใครที่จะเข้ามาชีวิตปันต้องผ่านพ่อมาไหมต้องผ่านด่านต้องผ่านด่านพ่อมาก่อนไหมฮะ
เขาผ่าน ผ่านแน่นอนผ่านแน่นอนค่ะ คือถ้าเกิดว่าหนูจะจริงจังกับใครอะคนแรกที่เรียกว่าจะต้องไปไปเจอก็คือคุณพ่อ ถ้าพ่อไม่โอเคก็เรียกเลยว่ายาก
ใครจะหามันต้องผ่านพ่อก่อนนะคะ
ต้องผ่านพ่อก่อน
ต้องผ่านจริงๆแต่อันนี้จริงๆใช่โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
ได้